สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง My NPS Channel นะครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดสดนะครับ วันนี้เราจะมาซื้อวัตถุดิบนะครับ ไปทำเมนูเกงส้มปลานิลใส่ผักกระเฉดนะครับ วัตถุดิบเราก็มีตามนี้เลยนะครับ สำหรับวัตถุดิบนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะมีพริกเแกงส้มเลยนะครับ พระเอกของเรานะ ต่อมาก็จะเป็นผงปรุงรสครับ น้ำตาลทรายนะครับ อ่าแล้วก็มีน้ำมะขามเปียกนะครับผม น้ำปลาครับ วันนี้เราจะใช้เป็นปลานิลนะครับ หรือว่าเพื่อนๆมีปลาชนิดอื่นก็สามารถนำมาทำแทนได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เราก็ได้ปลานิลสดๆนะครับ มาจากตลาดนะ ต่อมาวันนี้เราจะใส่เป็นผักกระเฉดนะครับอ่าแล้วก็เลือกแต่ยอดเขานะครับ แล้วก็ส่วนที่อ่อนนะ แล้วก็มีน้ำเปล่าครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาทำปลากันก่อนนะครับ วันนี้เราใช้เป็นปลานิลนะครับ ปลานิลวิธีดูปลานิลที่สดเนี่ยครับ ก็จะดูง่ายๆเลยนะครับ พื้นฐานเลยเนี่ย เราก็จะดู ตัวเหงือกเขานะครับ เหงือกเขาจะมีสีแดงสดนะ ตาใสนะครับ แล้วก็เวลาเรากดเนื้อเนี่ย เนื้อเขาจะไม่ยุบนะครับ เดี๋ยวต่อมาเราก็จะมาชำแหละปลากันเลยนะครับ เราก็จะใช้มีดนะครับ ตัดตัวหางแล้วก็ครีบเขาออกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดจนรอบตัวเขาเลยนะครับ สำหรับเกล็ดนะครับ ถ้าเกิดที่ร้านเนี่ยเขาขอดเกล็ดไม่หมดนะครับ เราก็มาขอดเพิ่มนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะขอดไม่หมดเท่าไหร่นะครับ วิธีสั่งเขา ทำนะครับ ก็แค่บอกเขาว่าเดี๋ยวเราไปเแกงส้มครับ ก็ สั่งแบบให้ขอดเกล็ดแล้วก็ผ่าท้องเอาขี้ออกก็พอนะครับ แล้วเราก็จะมาแบ่งหัวแล้วก็แบ่งลำตัวเลยนะครับ ตอนนี้เขาเอาขี้ออกไม่หมดยังไม่ดีนะครับ พวกไส้อะไรต่างๆเนี่ยเราก็เอาออกได้เลยนะครับ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็หั่นหัวออกมาเลยนะครับ แล้วเราก็จะผ่าครึ่งตัวหัวเขาด้วยนะครับ เพราะหัวเขาเนี่ยจะหนาแล้วก็สุกไม่พร้อมส่วนอื่นนะครับ โอเคครับ ส่วนเนื้อเนี่ยเราก็ หั่นเขา เป็นท่อนๆได้เลยนะครับผม ไม่ต้องบางมากนะครับ เดี๋ยวเวลาต้มเนี่ยเขาก็จะแตกง่ายนะครับ ถ้าเกิดบางเกินไปนะ ก็หั่นชิ้นพอประมาณอย่างนี้ได้เลยนะครับ ต้องอาจจะใช้แรงเยอะหน่อยนะครับในการ หั่นให้ผ่านกระดูกเขานะครับ <laughs> อ่าโอเคตอนนี้เราก็ หั่นปลาเสร็จแล้วนะครับส่วนหางนะครับอ่าเราจะ เอาไปต้มนะครับทำเป็น ส่วนผสมของเนื้อปลาในพริกแกงนะครับก็จะทำให้แกงของเราข้นนะครับ เดี๋ยวต่อมาเราจะมาต้มเนื้อปลาส่วนของหางนะครับที่เราแบ่งไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับพอประมาณนะไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็รอน้ำเดือดนะครับแล้วเราก็ใส่ ตัวหางปลาลงไปนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะต้มจนสุกก่อนนะครับ ตอนนี้เนื้อปลาของเราก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นมานะครับแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะครับ โอเคครับ เนี่ยครับต่อมาเนี่ยพอเขาเริ่มเย็นนะครับเราก็จะมาแกะเนื้อปลานะครับมาโขลกนะครับ การที่เราทำแบบนี้เนี่ยเวลาเรา ใส่ลงไปในแกงนะครับแกงเราจะมีความข้นของเนื้อปลานะครับแล้วก็มีความหอมของปลานะครับ อ่าพอเราได้แบบนี้เนี่ยเราก็นำมา โขลกในครกนะครับพอแตกเราก็ใส่ตัวพริกแกงเผ็ดนะครับที่เราซื้อมาเนี่ยลงไปผสมให้เข้ากันได้เลยนะครับ โอเคครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับพริกแกงของเรา เดี๋ยวเราไปทำเเกงส้มกันต่อเลยนะครับ ครับต่อมาเราก็ใส่น้ำเพิ่มนะครับแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดได้เลยนะครับ อพอน้ำเดือดเนี่ยเราก็ใส่พริกแกงของเราลงไปได้เลยนะครับ เราก็จะละลายนะครับให้เขาละลายกับน้ำนะครับ ตอนนี้สีสันแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับแล้วเราก็จะ เอาน้ำนะครับมาล้างครกด้วยนะครับแล้วก็เทลงไปเลย แกงวันนี้ของเราก็จะรสชาติ ออกเผ็ดแล้วก็เข้มข้นหน่อยนะครับ ระหว่างนี้เราก็รอตัวน้ำเขาเดือดอีกรอบนึงนะครับ โอเคครับต่อมาเรามาปรุงรสกันเลยนะครับเราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะครับลงไป น้ำตาลทรายครับ ต่อมาก็จะเป็นผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับ เราต้องปรุงตัวน้ำเขาให้อร่อยก่อนนะครับ เราถึงจะใส่อย่างอื่นนะ เพราะว่าวิธีนี้เนี่ยก็จะทำให้เนื้อปลาของเราเนี่ยไม่แตกนะครับ เวลาต้มไปนานๆนะ แล้วก็เราก็ไม่ต้องคนชิมตอนท้ายด้วยนะครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อยยังไงนะครับ เราก็ปรุงให้เสร็จในขั้นตอนนี้แล้วค่อยใส่เนื้อปลาทีเดียวนะครับ อพอเนื้อปลาสุกเราก็แค่ปิดเตาแล้วก็นำไปกินได้เลยนะครับ ระหว่างนี้แล้วก็ปรุงแล้วก็ชิมรสชาติให้อร่อยเลยนะครับ เเกงส้มเนี่ยเขาก็จะออกรสชาติเปรี้ยวเค็มหวานนะครับ เปรี้ยวจะนำหน่อยนะครับ ตอนนี้รสชาติของผมโอเคแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใส่ตัวผักกระเฉดลงไปเลยนะครับ ผักกระเฉดเราเนี่ยก็จะเลือกเด็ดเอาแต่ส่วนยอดนะครับ แล้วก็ส่วนที่เขาอ่อนๆนะครับ ที่สามารถทานได้นะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปได้เลยนะครับ ใส่แล้วเราก็จะกดๆนะครับ ให้เขาท่วมนะครับ เราจะไม่คนเขานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อปลาเราจะคาวไปทั่วหม้อนะครับ เราต้องรอให้เขาสุกดีก่อนนะครับ ถึงคนได้นะ เพราะว่าความคาวเนี่ยก็จะไม่ได้กระจายไปทั่วหม้อนะครับ ระหว่างนี้เราก็เร่งไฟนะครับผม แล้วก็ปิดฝาไว้จนปลาสุกได้เลยนะครับโอเคครับ ตอนนี้เนื้อปลาของเราก็สุกดีแล้วนะครับ ครับผมสำหรับเมนูเเกงส้มปลานิลใส่ผักกระเฉดวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าทำไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปง่ายๆในการทำอาหารแบบนี้อีกนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ